นี่เสร็จแล้วครับ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับนี่โอ้คนวันเสาร์นะครับ ได้ไพ่ พระสังฆราชไฮโรแฟนหกไม้เท้าหกถ้วยสามเหรียญสองไม้เท้าโอ้โหก็จะมีไพ่คนวันเสาร์นี่แหละที่ได้ไพ่ดีไม่ขึ้นไพ่รุนแรงเลยโอ้โหคนวันเสาร์เนาะประสบความสำเร็จมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะครับความรักมีความผาสุกหกถ้วยช่วงนี้ครับการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำจะประสบความสำเร็จเพราะไพ่ขึ้นมาดีมากมองการไกลวัดความคิดการวางแผนและเกี่ยวข้องกับจะทำอะไรต้องมีคนคอยช่วยเหลือหรือมีกลุ่มมีทีมจึงจะได้ดีนะครับมีโอกาสได้เดินทางไปสถานที่ปฏิบัติธรรมวัดวาอารามสถานที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถในช่วงนี้ได้ไพ่ที่ดีมากเรื่องของการเงินการทองนะครับสามเหรียญพูดแล้วได้ตังค์เนาะ ช่วงนี้ค้าใครเป็นเซลล์นะครับค้าขายติดต่อพูดคุยพูดให้เพราะนะครับแล้วก็พูดในสิ่งที่เรามีความรู้ลูกค้าเก่าๆเนี่ยหกถ้วยจะกลับเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลและมีสิ่งที่ดีให้กันอยู่เสมอเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าจะประสบความสำเร็จกับการพูดการติดต่อการเจรจาค้าขายเซลล์สิ่งต่างๆจะเป็นของชิ้นเล็กของชิ้นใหญ่เนี่ยได้ดีนะครับมีความสุขและก็มีโอกาสได้เดินทางไปสถานที่เราเคยไปมาแล้วได้กลับไปอีกครั้งหรือแม้กระทั่งบุคคลกลุ่มคนที่เรารู้จักนะครับก็ก็จะมาหาเราหรือเราไปหาเขางานเลี้ยงรุ่นงานสังสรรค์นะครับมีโชคมีลาภดวงดีเกี่ยวข้องกับนะครับใบนะครับบัตรคิวนะครับช่วงนี้ไปไหนแล้วแต่ดูหมายเลขบัตรคิวไม่ว่าจะธนาคารการติดต่อการพูดคุยหรือเรื่องสิ่งใดก็แล้วแต่ถ้ามีบัตรคิวนะครับนั่นแหละครับตัวเลขที่จะนำพาความร่ำรวยนะครับเรื่องของความรักวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็มีความผาสุกการมอบ ความรู้สึกที่ดีๆให้กับคนรักใครไกลกันก็พัดพากกันก็จะได้พบได้เจอหรือว่ามาเซอร์ไพรส์หรืออย่างน้อยไกลจริงๆอยู่กันคนละที่ต่างประเทศก็จะมี say hello มีคำพูดที่ดีต่อกันนะครับลูกหลานบริวารต้องบอกว่าจะนำพาซึ่งความสุขความเจริญนะดีหมดเลยทุกอย่างคนโสดนะไม่โสดแล้วเมื่อคืนไม่โสดแล้ว <laughs> ไปรู้เรื่องของเขาหมดเลยอาจารย์มงคลรอดที่เขาก็ไพ่มันฟ้องเนี่ยดูสิมีความผาสุกยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะบอกมาด้วยนะครับเพราะว่าวาเลนไทน์เราสัญญากันแล้วว่าคำทำนายไปนะครับที่ผ่านมาจะต้องมีอีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าคอมเมนต์กันว่าตรงไหมถูกไหมนะครับช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงดูแลเอาใจตัวเองเอ้ยไม่ใช่เอาใจใส่ตัวเองแหมรีบพูดไปหน่อยนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าบางคนก็นอนผิวปาก <laughs> นะครับมีความผาสุกกันไปอ่ะช่วงนี้นอกจากใครที่เจ็บป่วยจริงก็ ไม่มีพยานอันตรายใดทั้งสิ้นมีแพทย์มีหมอเป็นคนเก่งคอยดูคอยรักษาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นอะไรก็รักษาหายโอ้โหอาจารย์นี่ครับเรียกว่าครบหมดทุกอย่างแล้วนี่ปลาเค็มนะครับปลาเค็มก็ทำแล้วผัดผักบุ้งรอสักนิดหนึ่งนะครับรอให้ร้อนๆนะครับแล้วก็ วุ้นเส้นก็มีแล้วนะครับต้มยำซดน้ำร้อนๆโอ้โห ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ นะครับ ชอบเวลาเป็นพ่อครัวเนี่ยเราชอบนะครับชอบนะครับสักนิดหนึ่ง อืมอ๋อเตี้ย ธรรมดาเป็นที่ไหนล่ะ อืม เอาสเต็กมาแลกก็ยอม